โอเคนะครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะมาเจอกันกับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะมาเจอกันในหวยตามชื่อคลิปเลยนะครับฮานอยนะครับ ฮานอยนะครับวันนี้วันที่สิบห้านะครับก็พรุ่งนี้ หวยไทยออกนะครับเดี๋ยว <coughs> คืนนี้นะครับก็ฝากติดตามหวยไทยด้วยนะครับเมื่อวานว่าจะลงให้เมื่อคืนนะครับก็ไม่ทันนะครับก็ ไปทำงานหลักมาก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับเพราะว่าทำงานครึ่งวันนะครับ ก็จะกลับมาก็ช้านะครับเดี๋ยววันนี้มารับชมนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะสำหรับฮานอยแล้วก็คืนนี้นะครับจะลงให้แน่นอนนะครับคืนนี้ ก็ฝากติดตามไว้นะครับสำหรับ ใครชอบแนวทางหวยนะครับไทยลาวนอยนะครับมีครบนะครับในช่องนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกด ติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดทั้งหมดที่รูปกระดิ่งนะครับมันจะได้เด้งนะครับคลิป คลิปมันจะได้เด้งใหม่ๆทุกวันนะครับโอเคนะครับ สำหรับย้อนหลังก่อนเลยนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราได้สี่และห้านะครับผลเมื่อวานออก ห้า หก สามนะครับ ข้างล่างสาม สองนะครับ ห้า หก สาม สาม สองนะครับเมื่อวานเราได้เด่นสี่และเด่นห้านะครับก็ถือว่าเข้านะครับแต่ถ้าเกิดใครรูดใครเจาะก็จะพลาดไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครสายวิ่งนะครับก็จะเข้าไปที่ ห้าหลักร้อยนะครับก็ห้าวันติดแล้วนะครับมีวันหนึ่งที่มาสองเด้งนะครับ ก็ตีว่าหกวันนะครับมาดูกันนะครับว่า มันจะเดินดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็เดินดีนะครับตามได้ก็ตามนะครับเดี๋ยวมารับชมวันนี้ไปพร้อมกันนะครับว่าเราจะได้ฮานอยตัวไหนนะครับก็โอเคนะครับ ฮานอยนะครับก็จะได้ตัวเด่นสองตัวตัววินห้าตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับก็ฝากติดตามคลิปหวย ไทยด้วยนะครับช่วงประมาณ สองสาม ทุ่มนะเพราะว่าฝ่าจะกลับมาจากทำงานก็ ทุ่มแล้วนะครับฮานอยนะครับวันนี้วันที่สิบห้านะครับ สิบห้าเดือนสาม หกห้านะครับ สำหรับตัวนะครับตัววินนะครับได้สองครับสาม สี่ห้าแล้วก็หกนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สำหรับหวยลาวนะครับเมื่อวานก็ ให้เด่น สี่นะครับสี่กับห้านะครับก็เข้าเลขสี่นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็เจาะเบิ้ลนะครับสี่ สี่นะครับ ก็จะมีมันก็มีเข้ามีหลุดอย่างนี้แหละครับก็ต้องทำใจนะครับ แต่ก็จะพยายามปรับให้ตลอดนะครับปรับ พยายามปรับให้ตลอดให้มันเข้าดีที่สุดนะครับโอเคนะครับตัวเด่นของเรานะครับวันนี้ได้เด่นนะครับเด่นหกนะครับแล้วก็เด่นห้านะครับเด่นหกและเด่นห้านะสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าวันนี้หกจะมาหรือเปล่านะครับก็ฟันหกนะครับสำหรับผมนะครับชอบหกนะครับวันนี้ก็จะมี หก สองครับ หก สาม หกสี่ หกห้านะครับ แล้วก็เบิ้ลนะครับหกหกนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์เลขพี่น้องมานะครับ มีสิทธิ์ที่เลขพี่น้องมานะครับ แล้วก็เลขเบิ้ลมานะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับ ฟันธงเลยนะครับ ต้องมีสิทธิ์ที่จะมานะครับ อันนี้นะครับ ก็ฮานอยจริงๆก็เป็นฮานอยปกตินะครับ เอาผลฮานอยปกติมาคิดนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับมันเข้าดีนะครับ ก็เรียกว่าฮานอยมัดรวมได้นะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าก็เข้าดีอยู่นะครับ เอาไปเล่นนะครับหนึ่งเอาไปเล่นเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจเสร็จก็ ไปเล่นพิเศษนะครับ ถ้าเกิดสองตัวนี้ยังไงก็เข้าแน่นอนครับ ถ้าเกิดหลุดก็น้อยวันมากนะครับ ที่จะหลุดสอง พิเศษกับเฉพาะกิจน้อยวันมากนะครับ ที่จะหลุดทั้งสองตัวนะครับ บางวันไม่ต้องเล่นปกติเลยนะครับ ถ้าเกิดเล่นแค่สองตัวนั้นนะครับ ก็วิธีเล่นก็เอาไปทบกันเอานะครับ พี่ๆหลายคนคนดูหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับห้าสองนะครับห้าสาม ห้าสี่นะครับ ห้าห้านะครับ แล้วก็ ห้าหกไม่ต้องนะ เพราะว่าเป็นตัวกลับของหกห้าอยู่แล้วนะครับ โอเคนะสำหรับตัวเด่นนะครับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับ ก็ฝากนะครับฝาก เอาไปเล่นได้นะครับ ก็ใครรูดใครวิ่งก็เอาตัวเด่นนะครับ ไปเล่นได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะติดต่องานนะครับ ด้านใดก็ได้นะครับ ก็ลิงก์สมัครเอ้ไม่ใช่ลิงก์สมัครนะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ติดคำว่าลิงก์สมัคร ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ คลิปหวยไทยคืนนี้นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับ ขอแค่นี้เลยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดทั้งหมดที่รูปกระดิ่งนะครับ คลิปมันจะได้เด้งทุกวันนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ